เอาละขอสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะ วันนี้จะมาสอบแข่งรถกันนะ ฟอลลี่เลยนี่เป็นไงโอ้ไม่ no พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย เอาละส่วนเธอก็ยืนดูนะ ส่วนเธอสี่คน ก็แข่งรถโอเคนะ ไปขึ้นรถได้เลย นี่เรื่องของพวกเธอนะ เอาละขึ้นรถไป พร้อมไหม เป็นไงเล่า ก็งั้นๆแหละนะ เยี่ยม โอเคตอนเธอ มาตรงนี้ เย่อาจจะแขนหลุด โอเคต่อก่อน เรียบร้อย แขนใช้ได้เหมือนเดิม ดีมาก แล้วเธอ เฮ้ยทำไมไม่ติด ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าอาจารย์ ลองอีกทีหนึ่งแล้วกัน ทำไมว่าไม่ติดอย่า ติดดิติด อาจจะติดแล้วครับ ดี เครื่องผมสตาร์ทติดง่ายครับอาจารย์ โอเค เยี่ยม ผมพร้อมแล้วครับ ผมพร้อมแล้ว ผมก็พร้อมครับ ผมก็พร้อม เอาละ 1 2 3 ไป ทำไมไม่ติดไปไป ไปดิ ไปเลย เฮ้ยจะขับแซงเหรอ นี่เลย ยิงเลย นี่แน่ นี่แน่ชนเลย โอ้ยสักครั้ง ขับชนอยู่นั่นแหละ ต้องเอานี่ เอาไก่ไปกินเลยโยนอะไรมาให้ไก่จอดเลยครับจังหวะนี้ ขอกินไก่แป๊บหลอกง่ายดีจัง อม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 อิ่มจังเลย เอ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วเว้ย
ขอแซงแป๊บ
เอ้ยเจ้า เอาละผลรางวัลคือเธอนะ เธอชนะแล้ว ผมชนะเหรอครับ เย้ชนะเว้ยยูฮูสงสัยเขาจะดีใจมาก เย้ โอเคเอาละกลับได้ทุกคน มาถึงห้องเรียนแล้วนะ นี่คือเกรดของพวกเธอนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากให้พากย์อะไรก็สามารถโพสต์บอกได้นะครับ ก็อาจจะพากย์ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ